ทุกคนคะ ตอนนี้คือเชียร์ถ่ายละครอยู่ ที่ผับ แล้ว location ไฟไหม้ค่ะ ไฟไหม้จริงๆ เนี่ย ควันเริ่มขึ้นตอนนี้ควันยังบังอยู่
ขอบคุณมากค่ะเชียร์
แต่ดิฉันภูมิใจในความมีสติของตัวเองมาก ที่ดิฉันช่วยแม่เก็บของออกมานะแม่ เอ้ยแม่เดี๋ยวอันนี้ของหนู เดี๋ยวหนูเก็บเองแม่ ตอนแรกคือวิ่งแบบให้ไฟไหม้เขาบอกให้เชียร์ออกเชียร์ออก แล้วหันไปเห็นแม่เก็บของอยู่คนเดียว เลยหันไปช่วยแม่เก็บหนูภูมิใจมากเลยแม่
โอ้ยขอบคุณมากนะจ๊ะ
จริงอุปกรณ์ทำมาหากินของแม่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยงงมากอ่ะ เนี่ยค่ะ ไฟไหม้ คือควันมันยังขาวๆอยู่ มันไหม้จากข้างในอยู่ เฮ้ยน่ากลัวมากอ่ะ เฮ้ยไม่เคยอยู่ในเหตุการณ์ระทึกของไฟไหม้แบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ ดีนะว่าแบบคือกองถ่าย แม่โชคดีนะคือกองเราอยู่ตรงใกล้ๆทางออกกันพอดีนะถ้าเราอยู่ชั้น 2อะไรกันนะแย่เลยอ่ะ
แล้วเราอยู่โซนห้องนั้นด้วย แล้วที่สำคัญคือไฟมันยังไม่ดับไง
ใช่
ถ้าไฟดับนี่ แต่พี่พยายามแบบไอ้นี่เลยนะ
นี่แล้วดิเชียร์ชอบผู้คนในไลฟ์มากเลยแม่
เออ เออ
ดีพี่เชียร์สวัสดีค่ะสวยจัง ทุกคนคะไฟไหม้ค่ะดิฉันเกือบชีวิตไม่รอดค่ะเนี่ย เฮ้ยกลิ่นมันออกมาจากข้างหน้านี้เลยอ่ะ
กลิ่นใช่ ทีแรกก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ว่าเชียร์อยู่ไหนวะเชียร์อยู่
เออ
<laughs> แต่พี่ไม่ได้เรียกให้เชียร์ช่วยเก็บนะแต่อย่าให้ออก
ใช่ใช่แต่หนูอ่ะหนูหันไปเห็นแม่แบบคือในขณะที่ทุกคนวิ่งออกแม่หนูเก็บกระเป๋าอยู่
เออ
กับ แม่ทำผมมีคนนึงชื่ออะไรนะแม่ นึกชื่อไม่ออกเอาโอ๊ย
พี่ตุ้ย
เออแม่ตุ้ยคืออุปกรณ์ทำมาหากินแม่ไง เฮ้ยว่าช็อกมากอ่ะช็อกมากจริง นี่พี่แอนซีเรียมเพิ่งกลับไปนะคะพี่แอนแบบ ปลอดภัยคนแรกเลย ดับยังอ่ะ ดับยังอ่ะ เหมือนควันมันดับแต่กลิ่นมันแรงมากเลยค่ะ แถวแถวรัชดาค่ะแถวแถวรัชดาผับแถวรัชดาค่ะ ถ่ายละคร เฮ้ยควันหนักขึ้นว่ะ
เชียร์พี่ว่า
เฮ้ย
จะเตรียม
เอารถออกดีกว่าคิว
เอารถออกดีกว่า
เอารถออกได้ยัง
รถที่อยู่แถบนั้นออก
เฮ้ยต้องออกแล้วอะ
ฮะ
ต้องเอารถออกแล้วเนี่ย
เผื่อรถดับเพลิงเข้านู่นให้พี่เขาออกนู้นเลยออกตามรถตู้อ่ะไปเร็วๆเชียร์รถเชียร์จอดไหน
เออรถดับเพลิงต้องเข้านั่นน่ะ ค่ะ นี่จอดนี่แม่
นี่ไงบอกให้เขาออกเลยออกตามรถตู้
ไฟไหม้ค่ะไฟไหม้โลเคชั่นที่ถ่ายละคร เฮ้ยต้องยกแล้วว่ะดิ นี่ฉันชอบผู้คนในไลฟ์มากเลยดิพี่เชียร์ดีค่ะสวยจัง <laughs> ใช้เวลาไหม ใช้เวลาคือใช้เวลาไลฟ์ไหมด้วย
สรุปว่าไม่จริงเหรอ
ไม่จริงไม่ได้กินเหรอ ห้องที่เราไปเข้าห้องน้ำใช่ป่ะพี่หลอด
สรุปว่า
มีใครเป็นไรเฮ้ยโอ้โหดีถ่ายไงอะถ่ายไม่ได้แล้ว โอเคพี่โน่เลื่อนรถก่อนพี่โตโน่เลื่อนรถก่อน
หน้าดีกว่าค่ะพี่โน่
รถดีไปได้เร็วมากรถดีจอดริมสุด
เฮ้ยแต่เดี๋ยวระวังรถเขาพี่พึ่งเข้าไปข้างในหน่อยสิคะเข้าไปข้างในให้เชียร์หน่อย
โอ้ยเชียร์ จะเล่นกับกูอีกแล้ว
เร็วเข้าไปข้างในเชียร์ลืม power bank เข้าไปเอา power bank ให้เชียร์หน่อย เร็วๆ เอารถออกแล้วค่ะบอกเขารถแล้ว เฮ้ยวุ่นวายมากตอนเนี้ย แต่คนในกองออกมาหมดแล้วใช่ไหมอ่ะ เฮ้ยระทึกมากอ่ะ
พี่พึ่งยังไงอ่ะ
พี่พึ่งเอารถออกก่อนดีกว่าเคลียร์รถออกก่อนดีกว่า จริง รถดี้อยู่ตรงนู้นค่ะ
อยู่นี่
นี่รถดี้อยู่นี่รถดี้อยู่ริมสุดเลย
อะไรร่วงวะ
โรเจอร์อยู่
เฮ้ย กลิ่นแรงมากตอนนี้รถเจ๊อยู่นี่รถเจ๊ออกมาแล้วรถเจ๊ออกมาแล้ว เฮ้ยงั้นเดี๋ยวไว้คุยกันดีกว่าอัปเดตสถานการณ์แค่นี้ นะคะ ทุกคนปลอดภัยค่ะไม่มีอะไร ก็ ให้ไปไหน